ที่นี่คือคราวไซแคร์เอาอ่านไม่ทันคุณมีข้อความใหม่หนึ่งข้อความ เออสวัสดีและยินดีด้วย โอ้ในลิฟต์อ่ะ ใบสมัครของคุณผ่านแล้ว เรายินดีอย่างยิ่งที่จะต้อนรับคุณเข้าสู่ครอบครัวคลาวไซแคร์ ไปรายงานตัวที่แผนกต้อนรับเพื่อปฐมนิเทศ การเดินทางของคุณเริ่มต้นด้วยวันนี้ โอเค แล้วไงต่อ โอ้โห ยอได้ด้วย โอ้โห คราวชิวแคร์ อรุณสวัสดิ์และยินดีต้อนรับแรก วันแรกของคุณ มาเริ่มกันเลยเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อพิมพ์สัญญาณของคุณ เราขอแนะนำอ่านแต่ละส่วนอย่างรอบคอบก่อนเซ็นชื่อ หนึ่งแปดเก้าห้าอะไรวะ งั้นไปดูกันเถอะ อันนี้โอ้โห คอโคตรเก่าเลย คอมพิวเตอร์อะ อ่ะ ไงต่อ เราเชื่อมต่อเครือข่ายหลักกำลังเริ่มฐาน โอ้โห โหลดอย่างเยอะ อ่า หนึ่งเก้า แปดห้า เอ้า เฮ้ย เราดูผิดแล้วเนี่ย ไปดูใหม่กัน หนึ่งแปดเก้าห้า โอ้โห สลับกันแค่สองตัว หนึ่งแปดเก้าห้า ไปดูที่อีเมลสิ โอ้โห นี่เป็นวันแรกของคุณ เรารอคอยที่ต้อนรับคุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ที่มีกำลังเติบโตของเรา มีโอกาสอันน่าตื่นเต้นมากมายรออยู่ข้างหน้า ก่อนที่เราจะเริ่มกัน กรุณาพิมพ์สัญญาออกมาและอ่านอย่างละเอียดถี่ถ้วน เมื่อคุณลงนามแล้ว เราก็เริ่มต้นด้วยการทางไปด้วยกันได้ คราวโชว์แคร์พิมพ์สัญญาสิ เอา สัญญา สัญญาบ้าอะไรเนี่ย ก็นี่ไง ต้องการปากกา ปากกาอยู่ไหนอ่ะ นี่ไง โอ้ปากกา โอ้โห โอ้โห ปากกาอะไรวะเนี่ย อืม ทำ ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ เซ็นสัญญา ทีนี้ต้องรับพนักงานสองสองห้า วางสัญญาคนลงในช่องส่งของดูแลแล้วรับพนักบัตรพนักงานคุณ อ่ะ ได้ละ บัตรพนักงาน โอ้โห ฮะ ตอก เสียบบัตร ลงในเครื่องตอกบัตรเข้างาน ไหนวะเครื่องตอก อันนี้ปะเครื่องตอก เออ อะไรวะนะเฮ้ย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 ใครวะนะไอ้นี่อีกแล้วเหรอ โอ้ การดูแลเด็กป้อนอาหารเขาเล่นกับเขาทำให้เขายิ้มผลการทำงานคุณ จะถูกเฝ้าสังเกตโอ้ย แปลกๆนั่นนี่อ่ะโอ้ย สวัสดีเด็กน้อย ทำอะไรเนี่ยโอ้โห ฉันเจอแกอีกแล้วนะ บทบาทของคุณหลักที่คุณคราวไซแคร์ คือความสุขเบาๆคุณสามารถเริ่มได้ด้วยพันบันเทิงเบาๆก่อน มีของเล่นจัดเตรียมไว้แล้ว ให้เล่นรถไฟไหม ทำไมจ้องแบบนั้นน่ะ โอ้โหไม่ได้จับนานมากเลยนะเฮ้ย อะไรวะน่ะ มันมันคือปืนอะไรอ่ะ เอาเอาลองลองหยิบปืนดิตุ้มตุ้มตุ้มเฮ้ย งั้นลองยิงเป้าตรงนี้ดิ ช่างมันเถอะโอ้โหอย่างกับอะไรสักอย่างอืมน้อง เมื่อกี้โคตร ความบันเทิงที่มาของมันแต่การเจริญเติบโตสำคัญกว่า ถ้าเขาขึ้นไปเพื่อป้อนอาหารแล้วค่อยพาลงมาเพื่อเปลี่ยนผ้าอ้อม ทางขึ้นอยู่ไหนอะขึ้นสไลเดอร์ อ๋อนี่ไง ทางขึ้นอยู่บนนี้ ไหนอะนม ว้านมอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงนมอยู่นี่วางลงเออ อ่ะเอานมไป นี่นี่ตุ้มตุ้มตุ้มเฮ้ยทำน้องตกเอ้า ดีนะไม่ตก วางทารกบนโต๊ะโต๊ะเพื่อเปลี่ยนผ้าอ้อม บนโต๊ะไหนวะ อ่าน่าจะอยู่ชั้นล่างนะผ้าอ้อมเนี่ย เออ โต๊ะอ๋อนี่ไง โหทำไมท่ามันแปลกๆจังวะ เอาแล้วน้องอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง ไปไปกัน เปลี่ยนผ้าอ้อมอีก อะไรนักหนาวะ หยิบผ้าอ้อมผืนใหม่ ผ้าอ้อมผืนใหม่อยู่ไหนล่ะมองไม่เห็นเออนี่ไง เอาไปเออ การประเมินผลวันเป็นสิ่งสำคัญในการสังเกตความเจริญเติบโตและพัฒนาการของเขา ประเมินทารกฮะ อะไรวะ เออเราต้องกดเหรอหรือว่าอะไร อ๋อใช้คันโยกอะ เฮ้ยเรา อะไรวะต้องกดตามเหรอ เออได้ละมา หุยหุยหุย เด็กน้อยโอ้โหเด็กน้อยโอ้ย อะไรเนี่ยเด็กน้อย ตาเปลี่ยนไปด้วย เออเออเด็กน้อย ไม่เป็นไรใช่ไหม ต้องกดอีกแล้วเหรอ ปึ๊บปึ๊บ เออ เป็นไงต่อ โอ้โห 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 แล้วว่าน้องไม่ไหวว่ะ ไหวไหม เอาเอาเอาไปไหนวะน่ะ เอา เสียงอะไร เอา เพราะนี่ไง ผีนึกว่าจะมีอะไรโผล่มา แล้วจากนั้นเขาก็นอนแล้ว ใครไม่พร้อมพาขึ้นไปชั้นบนแล้วให้นอนในเตียง ปลุกปลุกปลุกตื่นได้ปะ โหไม่ตื่นซะด้วย ไปนอนไปไป พนักงานสองสองห้ากะแรกใช้ได้นะคุณได้รับสติกเกอร์มงกุฎแล้ว เฮ้ยที่มันแจกต้อนรับแล้วเลิกงาน แพ้ ใส่บอทพนักงานในชั้นวาง ไปละไม่ยุ่งแล้วไป ไปเลิกงานกัน นี่เหรอ หุยสติกเกอร์ สติกเกอร์บนกิ่งของแผนที่ความคืบหน้า กิ่งไหนวะ อ๋อ นี่ไง โอ้แผนที่ความคืบหน้า งานของคุณทำอย่างต่อเนื่องช่วยให้เราเติบโต พบกันใหม่ อะไรวะน่ะ ทำไมเรากลับหันมาที่เดิม ฉันยังออกไปไม่ได้ เอ้า วันที่สองแล้วเหรอ แปลกๆละ อ่ะ วางบัตร อืม
You'll find him in the naughty corner following a little incident last night. Let's ease him into the
มาทำให้เขาเริ่มต้นด้วยวันอย่างราบรื่นด้วยการอ่านนิทานเงียบๆกันเถอะ นิทานอ่ะ ตามหาทารก เอ้า เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย อืม เปิดสิ เฮ้ย อะไรเนี่ยอะอะไร เศร้าอะไร เป็น เป็นอะไร ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ วางเขาบนหมอนรูปดอกไม้ เฮ้ยฮึบเขย่า หมอนรูปดอกไม้อยู่ไหน นี่ไง อ่ะ เล่านิทาน แมวอีกแล้วเนี่ยนะ เคยอ่านแล้วนี่ เอ้า
Still testing boundaries.
ก็ยังคงทดสอบขอบเขตอยู่ น่าสนใจ เอ้า น้องไปไหนอ่ะ อะไรพวก อยากไปตรงไหนอะ อะไร เป็น เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เออ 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 ไม่ ไม่ไหวกับน้องละ เป็น เป็นอะไร เอ้า เป็นอะไรเนี่ยฮะ อยากเข้าไปใช่ไหม อ่ะ เข้าไปเลย เข้าไป เอ้ย ชิปแล้วน้อง อ่ะ เข้าไปไป เออ เข้าไป อะไรวะเนี่ย เอา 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 เป็นมีปัญหามากไหม ไอ้ ไอ้ อ้าว ได้ ได้ เดี๋ยว โอ้โห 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 โคตร โคตรซิ่งอ่ะ ไปเรียนซิ่งมาจากไหนวะ มี มีอะไรบ้าง โอ้ย โอ้ย ขวดอะไรวะเนี่ย กระป๋องน้ำมัน ต้องเทใส่เหรอ เอา พอ ฮึบ เท เออ แล้วเป็น เป็นอะไรมากไหม
This behavior.
วางทารกไว้ในเครื่องประเมิน
Begin
พฤติกรรมนี้เข้าท่าดีนะ เริ่มประมวลผลทันที โอ้โห ดู ไปเข้าไปไป เออ ใส่ไปไป อ่ะ ไม่ไหวกับเองละ อ่ะ อืม สนุกมาก สนุกมากเองค่ะ ดู เฮ้ย ลูกค้าง ลูกค้าง อุ้ย เบเบรด เอา สองครั้ง เออ อ่า โอเค จากนั้นก็โดนช็อตไฟฟ้าอีก เฮ้ย ไม่ไหวนะเนี่ยเองอะ อืม ช็อตไฟฟ้าอย่างหนัก โอ้โห อ่า แล้วก็เอาไปไหนอีกไม่รู้ เฮ้ย วิกลจริตจริงๆ เอาไปไหนวะน่ะ อ๋อ นี่ไง อย่างกันนอนเลย ที่พาเขาไปแผนกต้อนรับเพื่อดำเนินการต่อไป ฮะ นี่ไงฉลาก มีจดหมายใหม่ หนึ่งแปดเก้าห้า อีเมล ขอแสดงความยินดีพนักงานสองสองห้า แต่คนนี้ผ่านการประเมินแล้วและพร้อมสำหรับการส่ง มอบให้พ่อแม่ใหม่ให้ความรัก กรุณาตรวจสอบให้แน่ใจว่าติดฉลากเขาอย่างถูกต้อง คาสซิลแบล็กวูด อพาร์ตเมนต์สิบ ยุคเรนเดอร์ ขอฉลาก ผ่านการประเมิน โอเค ฉลากอยู่ไหนอ่ะ ไม่ฉลากเหรอ โอเค ฉลาก โห น่าสนุกเลยดิ นี่ อ่านี่ไป นี่ โอ้โห ยิงได้โคตรรัว ไม่มีวันหมดด้วย อ่ะ นรกช่องส่งของดูแล ไหนอะ ช่องส่งของดูแล ไม่บอกที่เลยนะ อืม
Another child sent out into the world.
เด็กอีกคนนึงถูกส่งไปโลกข้างนอกช่างน่าทึ่งจริง
Truly remarkable. Another.
อีกคนหรอไวเกินไปหรือเปล่า
Quickly, clean up that mess you made before you
รีบเก็บกวาดขยะของคุณเลอะเทอะด้วย
the arrival. Must perfect.
ด้วยนะการมาถึงจะสมบูรณ์แบบ อ่ะ เครื่องดูดฝุ่น เอ้า ดูดไงอ่ะ อ่ะดูดละดูดละดูดดูดดูด เทไงอ่ะ เทไง เทไงก่อน นี่เหรอ ได้แล้วโอ้โห เก็บได้อย่างเยอะเลยอะเครื่องดูดฝุ่น ฮะ แผ่นเสียงอะไรเนี่ย อ่านี่ไง ฮะ ใส่ดิ ใส่ตรงใดวะ ใส่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่อีก นี่ อะไรวะนะ เฮ้ย อ่า อาถรรพ์ พิสดาร อะไรเนี่ย อืมอืม ไข่อะไร เปิดดิ
What a sight to behold.
ฮะ อีกแล้วไอ้ตัวนี้เหรอ โชคดีเหลือเกินนะ พยายามเนี่ยตื่นเต้นเกินไป
Excitement. Ensure the new arrival is safe enough
ไม่ แน่ใจคนที่มาใหม่
then.
ซุกตัวลงปลอดภัยดีก่อนที่คุณจะเลิกงาน ฮึบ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 เฮ้ย เผลอทำ เผลอทำตก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่นี่นี่ฮึบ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 อ่ะ ไปนะ
Another sticker has been earned.
เอาสติกเกอร์อีกอันแล้ว บางทีคุณจะได้รับด้วยซ้ำสติกเกอร์อะไรอีกอะ ไม่อยากได้สติกเกอร์แล้ว อ๋อ นี่ไง อ่ะ อืม ไปละ อืม ไม่ไหวละ ไอ้พวกนี้ เออ เฮ้ย นี่ไง พี่ครับผมชื่อเอ็ดเวิร์ดสเติร์น คุณจะส่งพี่เลี้ยงอีกคนมาได้ไหม คนที่คุณส่งยังไม่ได้อยู่ได้ไม่นานเลย ขอบคุณลาก่อน มามอบหมายพี่เลี้ยง ฮะ จูเลียนอะไรวะเนี่ย ใจเย็นเลยพูดจานุ่มนวลลูกค้ามักจะจำได้ จำไม่ได้ว่าเป็นจูเลียน พร้อมยอมจำนนใต้แรงกดดันเปิดรับการชักจูง อ่า คนต่อไป เฮเซล ไม่กลัวความท้าทาย เข้าหางานด้วยทัศนคติ ทัศนคติทำได้ น่าชื่นชมเมื่อเทียบกับผลงานของเขา อะไร โง่เขลาช่างโง่เขลาเลย ฮะ เออ พี่ พี่เลี้ยงคนนี้แล้วกัน อ่ะ เอา เอาไป เอาไป ไปละ อ่ะ กลับบ้านได้แล้วจริงๆนะ ไม่มีผีสางหรือผีโผล่มานะ งานคุณทำอย่างต่อเนื่องแล้วเราตัวแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ โอ้จบไปแล้วฮะ โอเค เราไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวเราจะมากันอีก ไปละ